วังสันติสุขครับ
เลี้ยวนี่48 บ้านนี้เลย48ผมบ่เรียนผมก็หยุดบ้านนี้ยังบ่ผ่านจังบังอยู่ โอ้48สูงแล้วลูกพี่
มึงก็เสียจังได๋มึงไปแพ้อยู่ประจำเนาะราคานี่ เอาลงโลดเอาลงโลดมันสูงโพดราคา ราคามันสูง
ราคามันสูงเอาลง
หลาย
วังสันติสุขครับ
ไปหนึ่ง วังสันติสุข จงโชคดี 3 2 1 ไป
ลำดับรุนแรงครับวังสันติสุขครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
นำเดินนำเดินฟังนอกครับผมครับฟังในตุ๊บ
ตากล้องเดินหน้าออกหลายๆเลย จากควันลมโตไหลนะไปลำดาบแรงนะครับ
ลำดับรุนแรงครับรอเวลาครับผ่านแล้วผ่านเลยครับ สร้างบ่ ราคามหาโหดครับอีกบางหนึ่ง
เอาจะได้เขาดังอยู่ พูด ลงซาซา ทำคะแนนไปหลายๆของทีมงานวังสันติสุขจงโชคดี
3 2 1 ไป
ลำยอดดีครับ ลำดาบเรียบร้อยออกกระลมแล้วก็ไปลำดาบครับ
ออกจากฐานลมนิดๆนะครับ มันจะย่างไปตามเวลามันนั่นละ
รอเวลาครับวังสันติสุข ออกน้ำนมนะครับเอาเราไปเกี่ยวยอดหน่อยหนึ่ง วังสันติสุขครับ ทีมงานวังสันติสุข
2 2 ไป
ไปลงมา ติดฐานพอประมาณนะครับ
ไปติดฐานหน่อยหนึงครับ
วังสันติสุข บางทีจะ ถ้าหมูไปหรือเปล่านะครับหลุด เรียบร้อย
เบนติดแล้วครับ วังสันติสุข รอเวลาครับ
ก็เป็นองศาที่พองามนะครับ
สูง ลงสัสซา ทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆขอให้ทีมงานจงโชคดี
วังสันติสุขครับ
3 2 1 ไป
ไปลูกไป ไปโกยไป
ดันไปดันไป
ไปลูก
ตอบไหมล่ะ ตอบไหมล่ะ อู้
โอ้กระจุกกระจักนะครับ
เข่าข้อแล้วกับพรเด้อโกย
ลองไปลองไป ลองไป
เบียดโตดีนะครับเบิกกันไป
ลองอีก สมควรแก่เวลาเราโยกตัวนี้
ยันแหลมนี่
แหลมนะครับ
ติดเรียบร้อย
ติดแล้วครับร้อยเวลาครับวังสันติสุข
ตกได้หลายครับ
วังสันติสุขครับ
ขออนุญาตได้เลยขออนุญาตครับ ขออนุญาตฟังสันติสุข จงโชคดี 3 2 1ไปลูกล่า
โอ้โหที่นี่เลยครับวังสันติสุขมือนี้สุดยอดลำโตแล้วครับ
ที่นี่เลย
ขึ้นดีแห้งครับมือนี้เนียนเป็นเนียน
หลักเห็นไม่ติดเลยโอย
เพียงที่ลี่ สุดยอดของการเดินทางครับวังสันติสุข
ล่างไปลูกล่างไป
ยอดคำคุย ยอดไอคิว โพด ตีลังกาไว้
พูดแล้วเบาเลยหรือเปล่า
ดูไปก่อนเด้อ
รอเวลาครับวังสันติสุข วังสันติสุข ลิลลี่เลยครับ รอเวลาครับ
หมายเลข400คุณทำได้ไหม
วังสันติสุขครับ ยอดไอคิว
ขออนุญาตได้ไหมเด้อน้องนุ่งลูกหลานนะครับด้านขวา จงโชคดี
3 2 1 ไป
โอ้ยไปทั้งปีเลยพอเลย ตึงตึงแล้ว
ลำดาบครับผ่านแล้วผ่านเลยครับวังสันติสุข โอ้มือนี้ไฟบ่ผ่านเลย
ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ พ่อจ๋าแม่จ๋า กับทางที่เมืองของวังสันติสุขต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง แฟนพันไลนะครับ
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
พลาด
วังสันติสุข
ทาง
วังสันติสุขครับ
วังสันติสุข จงโชคดี 3 2 1 ไป
ไปไปไปมันสุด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  ที่นี่เลยครับ วังสันติสุข
โอ้ยพ่อครับ
มา
แน่นอน
สุดยอดของการเดินทางครับวังสันติสุข
ล่างออกล่างออก ล่างฟ้า ล่างฟ้า ล่างไปคือเจ็บล่างไปนิดเดียว ล่างไปนิดเดียว เริ่มโยกแล้วนะครับ
ติดเรียบร้อย ติดเรียบร้อย
พอม้วนไล่ไถ ยังเหลือเกิน
รอเวลาครับวังสันติสุขครับสุดยอดของการเดินทาง
ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานวังสันติสุขจงโชคดี
วังสันติสุขครับ
3 2 1 ไป ไปลูกไป
หางแกงเบิดบาทครับ ที่รี่เลยครับวังสันติสุข ก็ว่าขึ้นจันจันอยู่ครับ ข้อดีครับ
ล่างไป ข้อสู่ข้อโจ้
งามครับวังสันติสุข รอเวลาครับ
2 1
วังสันติสุขครับ
ตึงแล้ว
ลำดับครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
รับดาบนะครับพี่น้อง หล่นโตไหล โอ้ยปัจจัยเยอะครับ
รอเวลาครับ
ได้เยอะๆนะ
วังสันติสุขครับ
ขอฉะนั้น วังสันติสุขจากเมืองคอจงโชคดี3 2 1 ไป
หมุนจะตองที่รี่เลย โอ้ยลำยอด หมุนขึ้นไปตะตอง
ไปยุดนะครับ ลำดาบรุนแรงนะครับ โอ้ยใกล้จุดขึ้นเนียนๆเนาะใกล้จุดผ่านไปแห้งแล้วนะบักฟัง
ว่ามันเวียดแล้วครับเขาเมฆเรียบร้อยครับ แต่ว่าลำดาบครับ
ตกใกล้ๆได้หลายๆ
วังสันติสุขครับ
ขอทีมงานวังสันติสุข เดี๋ยวไปขอภาพดี
ไปลูกไป
3 2 1ไป
โอ้ย ลำดาบรุนแรงครับ
ลำดับรุนแรง มาตรการเดินทาง วางหางไว้ในตำแหน่งที่ งาม
รอเวลาครับ วังสันติสุข วังสันติสุขครับ ที่รี่เลย
ลงซาซาตกใจใจอย่างนี้หลาย
วังสันติสุขครับ
วังสันติสุขจากลูกพ่อ ขอที่ว่าจงโชคดี3 2 1ไป
ดันไปดันไปไปมันสุดไปมันสุดไปมันสุดดันไปดันไปดันไป
ตามไป บอลไหลบ้าง
ที่รี่เลยบ่ไล่ว่างสิไล่ไผ
ที่นี่เลย การเดินทางเยี่ยมมาก อีกทางดู
ล้างออกล้างออก
ไปลาไป ลาตา บอกไปซื้อ จุดใจเดียว
ติดเรียบร้อยครับ สุดยอดของการเดินทางครับวังสันติสุข รอเวลาครับ
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย
วังสันติสุขครับ
วัง สันติสุขจากเมืองคอขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
งาน วันเลย โอ้
ตึงตึง
ตึงแล้
ย
แล้ว
ว
ลำดาบครับวังสันติสุข ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ออกจากฐานล่มนะ
โอ้ย
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ ครับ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 ปลอดภัยครับผม
วังสันติสุข
นะเบิ่งเอาของเพื่อนเด้อน้องเอ้ย
<laughs> โอ้ย บ่เบิดน้ำวังสิเบิดน้ำพาย
รอเวลาครับลำดับรุนแรงวังสันติสุข
เพื่อนเอ้ย
3 2 1ไป
นมร่องขวดบอกวังสันติสุขครับ ดันไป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 ไปมันสุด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  ที่รี่เลย
บ่อะไรวังสิไล่ไผ่
การเดินทางถือว่าดีครับ นมรงขวดบอกวังสันติสุข
มือไหลๆแล้วคนน่ะจอบปอก เขาจะวัดได้เป็นเดียวครับ
อย่าดอกโลก
เดี๋ยวลองให้ได้
อย่าดอก
เฮ้ ไล่500นี่
40
เขาว่าบะไลลำบะไลวันสิไลไผก็เลยไล่ 500
อีกใจเดียว เฮ้ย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 บังลูกพี่บัง
อ้าว
เอาแล้ว
50
เอาเปิดแล้วครับ
ท่านจะตื่นเต้น
เจ้า จะไปเห็นตกอกตกใจเลยพอยีหมว
มันบอกกันได้เวลา
รอเวลาครับวังสันติสุขนมรงขวด
ขาดมันเลย
ครับเจ้าของครับ
รุ่นซอยกันครับรุ่นซอยกัน
เกยครับ
ตามรุ่นตามเชียร์ครับเต็มที่ครับเต็มที่เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ FC ครับ
นมรงขวดวังสันติสุขครับ
พี่น้องก็ให้ความสนใจนำนะครับพี่น้องก็ให้ความสนใจนำ